สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์และทุกทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราจะเป็นการทำนายแนวโน้มดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ว่ามีแนวโน้มการงาน การเงิน ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คลิปนี้จะเป็นการทำนายสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียด ดวงชะตานะคะ ของคลิปรายเดือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการงานของชาวราศีสิงห์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะคะ ตอนนี้ไม่อยากทำงานเดิมแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงานแล้วนะคะ รู้สึกว่า คุณรู้สึกว่างานเดิมอ่ะ เหมือนทำไปแล้วทำให้คนอื่นอ่ะ คุณไม่ได้อะไรนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง บางท่านนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนอาชีพนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพ อย่างเช่นเคยทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนไปเป็นเกษตรกรเลยอะไรแบบเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางท่าน จะเข้าไปทำงานที่ติดต่อกับทางต่างประเทศนะคะ เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือไม่อยากทำงานเดิมแล้วนะคะ รู้สึกเบื่อ แล้วก็ เหมือนกับว่าถึงจะยื่นข้อเสนออะไรให้นะคะ คุณก็ไม่อยากจะอยู่แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างเดียว อยากจะไปนะคะ อยากจะไปจากตรงนี้เพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบนะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยค่ะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ปีหน้าอาจจะต้องมีการพึ่งพาคนรักหรือมีการจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องเอ่อของความรักนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะแพลนแต่งงานนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะต้องแบบ มีการ เริ่มต้นงานหรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆนะคะ ที่คุณเริ่มต้นคุณอาจจะต้องมีการใช้เงินจากตรงนี้นะคะ หรือเป็นไปได้ว่า เอ่อ เงินที่คุณจะได้นั้นมาจากการที่คุณ สู้นะคะ สู้งานนะคะ แบบ สู้แบบจริงจังนะคะ สู้แบบสู้ไม่ถอย สู้แบบสุดๆนะคะ หรือว่าอาจจะมาจากคู่รัก แต่ก็ระวังให้ดีนะคะ อา อาจจะมีคนที่มาหยิบยืมเงินของคุณนะคะ แต่ว่าคนเนี้ยเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะได้คืนหรือเปล่าหรือได้ก็อาจจะได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณนะคะ ให้คุณให้คุณลองพิจารณาดีๆนะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ห้าถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หลายๆท่านนะคะ ตอนนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณไม่ก้าวหน้านะคะ หรือนิ่งเกินไปนะคะ ยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ หลายๆท่านไม่เปิดใจนะคะ เพราะว่า ติดอยู่กับอดีตนะคะ และ บางท่านนะคะ มีคนเข้ามา ให้คุณเลือกนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบหลากหลายนะคะ ตรงนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่า มีคนเข้ามาให้คุณเลือกก็จริงนะคะ แต่ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีให้ชาวราศีสิงห์ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ใช้โอกาสนี้พิจารณานะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆเลือกนะคะ ส่วนบางท่านที่ ไม่ยอม move on นะคะ ไม่ ไม่เปิดใจไม่ก้าวต่อไป เพราะว่ามัวยึดติดกับอดีตตรงนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณก้าวผ่านออกมาให้ได้นะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปเสียใจอยู่กับอดีตค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องอ่าความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ